เขาให้มา
ที่การต่อนะคะ ที่เขาให้มานะเซตนี้ของพันของแนนพันกว่าบาทพี่ๆก็ใส่ประมาณนี้เลยค่ะ หมุนเลยนะ ตัวนี้นะคะ สายปั๊มลมเขาก็ให้มานะคะ ตัวนี้เป็นปั๊มลมขนาด สิบ ลิตรนะจ๊ะ สิบ ลิตรนะ พกพาได้เหมือนกันตัวนี้ โอเคเลย โอ้โห ลมแรงมาก
ดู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 เนื้อดูเนื้อ
โอ้โห พอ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 อันตราย แรงมากพี่ๆ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอุปกรณ์เขานะ แล้วก็มีด้านด้านข้างอีกมาหน่อยถุงนั่นน่ะ
อันนี้จะเป็นเราไปประกอบเองประกอบพวกล้อพวกอะไรไอ้พวกพวกที่ตั้ง
ถุงที่เขาให้มา อ่า ใช่ อันนี้ก็คือล้อเอาใส่นะคะ
ตั้งพื้น
แล้วก็มีตัว
เป็นตัวตั้งพื้น
ตัวตัวดึง เอ้ยไม่ใช่ตัวดึง ตัวหิ้วนะคะนี่
ตรงนี้ด้านบน
เป็นนุ่มๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแนนจะประกอบทีหลังนะคะ
หิ้วตรงเนี้ย
ใช่
แล้วก็
แนนประกอบทีหลังอีกรอบนึง
ไอ้เนี่ยจะเป็นที่ดูดลม
เป็นล้อ อืม แบบนี้เลยค่ะ
นี่ดูนี่เวลา
พันกว่าบาท
เวลา
อืม อ่า เวลามันลมหมดแล้วเราก็ดึงตัวนี้นะคะ เพื่อปั๊มลมเข้าไปนะคะ ทุกคน
อืม
นี่ขนาดสิบลิตรนะคะ
มาถึงมาถึงแปดจะหยุด
อ่า แบบนี้เลย
มาถึงแปด
โอเค